ได้ครับ
มาเลยบริการลูกค้าหน่อยมาเลย
มาหมูยอกล่องยัดมาเลยเดี๋ยวผมให้น้องยก
นี่ตีนไก่ไปเปื่อยเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street Food นะ วันนี้เราอยู่เนี่ยร้านโจ๊กต้มเส้นขอนแก่นนะนี่ขายดีเหมือนเดิมนะร้านนี้นะโอ้คนเยอะมากนะครับทุกคน ดูอันนี้คือคนรอคิวนะไม่ใช่หน้าม้านะทุกคนอันนี้คือคนรอคิวนะดูนะ ที่นั่งคือไม่มีให้นั่งนะคือบางคนรอกินนะฮะ ต้องรอคิวตามคิวนะ
ได้ครับได้ ดูลูกค้าหน่อยหมูยอเพิ่ม
เนี่ย 4-5 คนทำแทบไม่ทันนะคือขายดีมาก
บัตรคิวจะใส่ถ้วยหรือถุงครับ ใส่ถุงบัตรคิวในกล่องครับ
นี่บัตรคิวอย่างนี้ นี่ตอนนี้คิวที่46นะ
ผสมจับเพิ่มดู
ร้านนี้ขายดีทุกวันนะฮะเพราะว่าเขาเป็นร้านดังในขอนแก่นนะทุกคน
เปลี่ยนช้อนใหม่ไหมเลื่อนไข่
เอาไว้ต่อไข่ก็ได้ วางไว้ ครับลูกค้าครับเข้าแล้วครับ
ครับ ดูลูกค้าจะสั่งเพิ่ม
เข้าแล้วครับ
ครับ
คือสามารถผสมได้ทุก อันเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้มเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็จะเป็น
อะไรครับ
โจ๊กนะ
เดี๋ยวโทษนะครับ
สามารถผสมได้ทุกอย่างนะฮะ
ตอนนี้36
ดูทุกคนดู
นอก 36
คือทุกคนต้องรอคิวนะฮะ
ที่หลังมาถามราคาก่อนค่อยรับ
อันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้เรื่อง
อันนี้
90กับนอก
ของอร่อยก็ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมาก
อันนี้ 90ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงเนี่ย อันนี้ที่แม่ทอนก็ว่า
อันนี้ 90แล้ว65นี่กำลังจะวน ลูกค้าครับเบอร์ต่อครับ37ครับ38ครับลูกค้าตอบรับหน่อยนะครับเอาอะไรดีครับ เดี๋ยวนะลูกค้าต้มเส้น4ถุงเพิ่มขาใส่ยอไม่ใช่ ครับแล้วก็ทีนี้เป็นจับผสมโจ๊ก
เขาจะแบ่งกันเป็นแผนกนะ คนตัก
จับผสมเส้น
คนตักนะคนตักรู้สึกว่าจะเป็น 2 คนนะ
เอายังไงดีครับก็เอาเป็นเพิ่มขาเพิ่มกระดูกใส่
3 คนนะ
ใส่เลยครับ
เอาไข่ไปก่อนก็ได้
ราคาเริ่มต้นที่40 บาทนะนี่
เอาไปหน่อย
ถ้าเป็นต้มเส้นก็40 บาทธรรมดานะ
เอาไข่
ก็จะมีให้เพิ่มขาไก่นะ15 บาทถึง10 บาทนะ ถ้าบวกเพิ่มนะใครสามารถ ถ้าตัวกินไม่อิ่มก็สามารถบอก
ลูกค้า 37นอก 140 บาทครับ
ให้เพิ่มได้นะ
ลูกสาวข้างๆกำลัง
จะบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนร้านนี้นะ
ขอเส้นร้อนครับ ครับ104โอนแล้วครับ
ไปดูใส่ข้างไหน ไม่หัก เอาแยกไว้ก่อน เป่ามันจะงงนะ เอาออเดอร์นี้ออกไปเอาออเดอร์นี้ออกไปสองถุงกับไข่ เดี๋ยวมันจะงงกันนั่น โจ๊กขายอใส่เครื่องเลยหนึ่ง
อันนี้จะเป็นของแก๊ปนะฮะนี่เขาจะเป็นออเดอร์นะทุกคน ของแก๊ป
อ้าวลูกสาวเมื่อยเลยลูก
ยืนเมื่อยแล้ว
ยืนนานเมื่อยซะแล้ว
คิวที่37
เบอร์ 37 ดูให้หน่อยนะครับ
ไข่ ที่บอกว่าไข่สองถุงกับไข่เอาไปให้ผม
อันพัชราครับ
มีไข่มีไข่
เบิ้งเบอร์37เลยนะครับ
37อยู่ไหนล่ะ
อยู่นั่นแหละครับ
ออเดอร์เนี้ยดูดีๆมาพี่จะบอกหนึ่งแถวกับหมูยอสี่อันเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะงง
37จ่ายตังค์แล้ว
ลูกธรรมดาสอง จับขายอหนึ่งไข่สองหน่วย
แม่บ่อยพ่อนุกตามเดี๋ยวพ่อต้องไม่แม่ตัดเป็น
เอาดิ
โบว่างโบว่างครับโบว่างตักกันเลยครับ รักไอ้เนี่ยเราก็จะเก็บนะ
เนี่ยตักกันมันเลยนะทุกคน
เพื่อนเพื่อนใจสั่งแล้วเด้อว่าท่านว่า
ครับ นี่ตักอยู่ตักอยู่
เอาบัตรกับแกมาเลยปอเอมาเอาบัตรคิวกับแกมา ลูกค้าครับ ลูกค้าครับเบอร์37บัตรมานี่เลยครับ
37 37
เจ๊จะได้แจ้งบอกลูกค้าว่าเบอร์37ยืนแถวๆนี้แหละครับ ลูกค้าครับนี่เบอร์37นะครับ ยืนนี่แหละค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรายืนทางนี้เราก็
ครับครับครับ
เราก็ค่อยลูกพอแม่บ่ว่าง
เนี่ยเวลาเปิดเขาก็เปิดตั้งแต
หมอย่อครับ
่ 5 โมงนะถึงประมาณตี 2นะทุกคน
เอาไปนอกสี่ห้าหน้าได้กินแล้ว
จะเป็นช่วงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะฮะเปิดทุกวันนะ
เรื่องนี้ ไปนอกสิ
อยู่ถนนกลางเมืองขอนแก่นนะ โจ๊กต้มเส้นจะอยู่ ตรงตลาดเลยนะทุกคน เติมแล้วนะ
950ไม่รอเลขไหนครับ ใช่เลขนี้
ฝากไฟลูกเรากินที่เดียวกันไหมครับที่เดียวกันก็ลงที่เดียวเลย เรากินที่เดียวกันเลยนะครับจะได้จับคิวเลย
หลังสี่ใน
โจ๊กที่เพิ่มกระดูกให้เลย บอกที่ให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอเบอร์39ครับลูกค้าครับ39ครับ40ครับ41ครับ ออเดอร์มาแล้ว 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 ได้เท่าไหร่ครับ
เอาพ่อกูรู้เลย
ออเดอร์มาแล้วนั่นแหละมานั่นแหละยืนที่เนี่ยเราได้เสียดำอยู่ที่ได้หนึ่งรอบกี่บาทครับ
ข้างกระดาษสอง หลังสี่ใน
ลูกค้าหลังหนึ่งรอบนี้ 180 บาทครับ
หนึ่ง 80
เสียบาทหรือยังครับ
เรียบร้อยครับ ต่อลูก ครับเส้นยอไม่ขากระดูกแยกโอ้ป้าครับ
บอกแกเลยลูกค้าเขา อันนี้
ป้าแป๊บนึงนะผมกินกันเนี่ยตัดเสร็จหมดแล้ว
5 ถุงคูณ55เอา5 ถุงคูณ55
ป้าผมทวนใหม่ขาร้อยนึง
แล้วก็ 50 บาท
ตัก 3หรือ4นะครับเอา3หรือ4ขาร้อย4โอเคถูกต้อง
300 3 2
ผมกลัวผมตักเกิน เส้นจับหยอก
325ขอ5 บาทครับ
ไม่เลือด เออไม่ขา โอ้ลืม
เส้นจับหยอด
โอ้ลืมโอ้ลืมเดี๋ยว
325 325
ไม่ขาไม่ขา
เดี๋ยวนะ
เส้นจับยอไม่ขากระดูกแยก
32575
ลูกค้าสแกนตัวไหนเนาะลูกค้าเนาะ อ๋อ
นี่ตีนไก่ไปเปื่อยเลย
ได้ครับป้า อ๋อ ชื่อภาษาอังกฤษครับ ผมจะไปต่างประเทศ ขอบคุณครับครับครับป้ารถคันไหนผมให้น้องขึ้นให้ครับบนหนึ่ง หมูยอหนึ่งอันครับ ร้อนสองอัน
เด็กๆก็จะอุ้มไปให้
มาเลยบริการลูกค้าหน่อยมาเลย
มาหมูยอกล่องยักษ์มาเลยเดี๋ยวผมให้น้องยก
แล้วเขาจะมีแบบขายหมูยอด้วยนะทุกคนนี่หมูยอเขาก็ขายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนี่ย1 อัน 45 บาทนะหมูยอนี่เขาจะเป็นแบบนี้
มาต่อลูก
นี่นะเขาจะขายเป็นห่อนะ เนี่ยอันละ45 บาทนะ ราคา45 บาทหมูยอ
รอบสองนี่จะเป็น290ครับ บวกไปแล้วครับ บวกไป45ลูกงานมาแล้ว
เก็บเงินตัวไหนครับ มีใส่ถุงตัวนี้ได้พอดีเดี๋ยวผมคิดเงิน อันนี้โคตรเจียวเหรอเรียบร้อย เส้นดุ
คิวพอดีเลยนะ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นเอาก๋วย
โจ๊ก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสั่ง
โจ๊กต้มเส้นนะ
มาสั่ง ก๋วยจั๊บกับเออ
ซองผมก็จะเป็น
โจ๊ก
ต้มเส้นนะทุกคนอันนี้ดูน่ากินมาก ก็คือสามารถรวมกันได้ทุกอย่างนะ ดูสีสันหน้าตาน่ากินไหม นี่นะครับรอนานไหม กว่าจะได้กิน
20 นาที
20 นาทีนะ เนี่ยทุกคนนี่ดู
ไก่น่ากินมาก
ข้าวพรอร่อยไหม
เสียบแล้ว
เดี๋ยวถ่าย อร่อย มาขอนแก่นต้องมาร้านนี้ อร่อย สั่งกลับบ้านอีกถุงนึง อ่ะ
อิ่มแล้วสั่งกลับบ้านคนละถุงพร้อมเรียบร้อย อิ่มแล้วเบิดแล้ว ถ้าใครชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand แต่ว่าดาวทอง Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย